วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์แอป Inrico ที่ใช้ในโทรศัพท์กันนะคะ อย่างแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store แล้วก็ search ที่ Inrico PTT ก็จะเจอหน้าแอปในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ดาวน์โหลดแอปให้เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปหน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนจะเข้ามาหน้านี้ได้เนี่ยทุกคนจะต้องมี Account สำหรับการล็อกอินเข้าไปนะคะ หน้าจอที่แสดงผลเนี่ยจะจำลองจากตัวเครื่องเลยนะคะ ตัวแอปกับตัวโทรศัพท์เนี่ยมันลิงก์กันอยู่ สามารถทำอะไรได้มากจากตัวเครื่องมากขึ้น อย่างที่ทุกคนเห็นกันตอนนี้ก็คือการเช็ค GPS ผ่านแอป Inrico นั่นเองค่ะ ปุ่ม PTT ด้านล่างก็ใช้แทนปุ่ม PTT ของ Inrico ของแต่ละรุ่นได้เลยค่ะ และทุกครั้งที่มีการคุยกันก็จะมีการแสดงผลขึ้นมาจากด้านบนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทดสอบให้เห็นว่าเจ้า Inrico T710A เนี่ยสามารถคุยกับตัวแอปได้ test จากตัว Inrico ในมือถือนะคะ และ Inrico T710A ส่งมาที่แอปค่ะ
ฮัลโหล test 1 2 3 จาก Inrico T710A
นอกจากนี้เนี่ยตัวแอปยังสามารถฟังเสียงย้อนหลังได้ด้วยนะคะ แต่สามารถฟังได้เฉพาะข้อความที่เราส่งไปจากตัวแอปเท่านั้น แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้แม้ไม่ได้พกตัวเครื่องออกมาด้วย แต่ว่าต้องใช้ทีละอุปกรณ์เท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจ NWD วิทยุสื่อสาร หรือโทร 083-801-7878 หรือกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ ความสำเร็จของคุณด้วยโซลูชันของเรา บ๊ายบาย